ฟาร์มเต่ายักษ์อึ้งพบลูกเต่าแฝดกระดองติดกันเหมือนแฝดอินจันเจ้าของเผยถูกหวยมาแล้ว6งวดติด ที่จังหวัดเชียงใหม่แจ้งว่าที่นิยมเต่าคาเฟ่เชียงใหม่หมู่บ้านรองอ้อหมู่ที่4ตัน สันผีเสื้ออเมืองจอเชียงใหม่ซึ่งเป็นฟาร์มเพาะเลี้ยงเต่าซูคาต้าหรือเต่าเดือยแอฟริกาเพื่อเชิงพาณิชย์และส่งออกต่างประเทศพร้อมเปิดให้บริการคาเฟ่กำลังสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่รักการเสี่ยงโชคเมื่อปรากฏว่าไข่เต่าที่เพาะเลี้ยงไว้ได้ฟักออกมาเป็นลูกเต่าฝาแฝดตัวติดกันเหมือนแฝดอินจันและขารวมกัน6ขาซึ่งผู้ที่ทราบข่าวหลายรายต่างพากันจุดธูปขอเลขเด็ดเนื่องจากเป็นวันออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ทั้งนี้เบื้องต้นพบว่าเต่าทั้งสองตัวมีสุขภาพแข็งแรงพร้อมทั้งกินอาหารและเดินได้ตามปกติอยู่ภายในกระบะเลี้ยงโดยเต่าแฝดคู่นี้มีกระดองด้านข้างและด้านหลังติดกันกับมีช่องด้านท้ายนูนขึ้นเล็กน้อยลักษณะคล้ายหางเล็กๆโผล่ออกมาและมีจำนวนขานับรวมกันได้6ขาซึ่งจากการจุดธูปพบเลข6 6 4สอดคล้องกับการเป็นเต่าแฝดและก้านธูปเป็นเลข8และ9ตรงกับความเชื่อว่าเต่าเป็นสัญลักษณ์ขององค์การมีอายุยืนยาวส่วนบ้านเลขที่ 18/1 หมู่ 4 ถูกนำมาตีเป็นเลขเด็ดด้วย ขณะที่นางภาวนาอินตะหงอายุ 67 ปีแม่เจ้าของฟาร์มเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ฝันว่ามีพระสองรูปมาขอบิณฑบาตที่หน้าบ้านและขออามาอยู่ที่บ้านด้วยแล้วว่าจะมาให้โชคที่บ้านพอตื่นขึ้นมาจึงได้ไปทำบุญที่วัดกระทั่งตอนเย็นกลับมาพบว่าไข่เต่าที่บ้านฟักออกมาลูกเต่าแฝดแต่ตอนแรกยังไม่ได้เปิดให้ใครดูเพราะต้องการเลี้ยงดูจนให้มีสุขภาพแข็งแรงก่อนหลังจากเห็นว่าแข็งแรงดีแล้วจึงมีการพูดคุยกันและมีการแชร์กันออกไปกระทั่งมีชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงทราบและขอเข้ามาดูซึ่งก่อนหน้าที่จะได้เต่าแฝดคู่นี้ตัวเองเคยถูกหวยติดต่อกันมาแล้ว6งวดซึ่งที่บ้านมีการเลี้ยงเต่ามาเป็น10ปีแล้วเพิ่งจะเคยพบเต่าแบบนี้เป็นครั้งแรก